เอ้ยติดรูติดรูออกไม่ได้ออกไม่ได้เนี่ยว่าไงครับโอ้โหดูดู มาให้เชลฟี่ทุกคนนี่ช้างเยอะแยะเลยนี่มาดูสิ สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องแพมมี่ก็มาอยู่ที่วัดทวีการะอนันต์นะหรือว่าวัดสีชมพูนั่นเอง เฮ้ยนกแก้วแพมมี่ แพมมี่ไปจับนกแก้วแล้ว แพมมี่นกแก้วเฮ้ยนกแก้วเขามองหน้า แพมมี่ช้างเยอะแยะเลยนี่มาดูสิ อุ้ยช้างมีหลายโขงเลยเนี่ยตัวใหญ่ด้วย นี่แพมมี่เขาอยู่นี่ แพมมี่แล้ว นี่ โอ้ทุกคนนี่ มีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเนี่ยมีสัตว์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่ดูเป็ดเป็ด เฮ้ยแพมมี่ไปไหน <laughs> นี่ ดูดิม้าลายน่ารักมากเลยแพมมี่ อุ้ยเกาะแม่ไม่ยอมปล่อยเลยเพิ่งตื่น นี่แพมมี่ดูสิ แพะยักษ์แพะยักษ์ตัวเบ้อเร่อเลยดูสิ
ร่มรื่น
เฮ้ยกวางสีทอง มองหน้าแพมมี่อีกแล้วกวาง
วัดเขาร่มรื่นมากเลย ห้องน้ำนั่นน่ะ
นี่ด้านนี้เขาก็จัดสวนด้วยนะวัดทวีอ่ะเนี่ยเป็นสวนมานั่งเล่นเวลาร้อน นั่งเล่นพักผ่อนได้นะ
น้ำอยู่นั่นนั่นน่ะ
นี่เขามีน้ำพุด้วยดูสิ พญานาคพญานาคพ่นน้ำทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่น้ำพุ
มีเต่าด้วยมันว่ายน้ำดุกดักดุกดัก อ้าวหมูไม่อยู่นี่อ้าวโตแล้วนี่
ทุกคนแพมมี่เจออะไรดูสิ เฮ้ยหมู <laughs> โอ้
เอาแป๊บเดียวเองอะแป๊บเดียวแป๊บเดียวโตแล้วอะ
แป๊บเดียวแพมมี่บอกแป๊บเดียวโตแล้วนี่แต่ก่อนมานะแพมเล็กอยู่เลยยังจับนมป้อนอยู่เลยอ่ะดูสิ
อ้าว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 มีมีมีใครมานี่
ตัวใหญ่เร็วมากเลยอ่ะ
ยืนดูดิยืนดูดิยืนดู
ร้อนไหม ร้อนเปล่า
ดูดิหมูนะ
โอ้ดูสิ
ตัวเบ้อเริ่มเลย
ใหญ่เร็วมากเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ แพมมี่ เอานมมาป้อนมันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาขวดนมมาป้อนก่อน โอ้สงสัยจะหิวนะทุกคนร้องกันใหญ่เลย
อืม
เห็นคนมา
ไงนี่นม
เอ้ยติดรูติดรูออกไม่ได้ออกไม่ได้เนี่ยมันติดรู
เออทด
อย่าเข้ามา
คุณดูสิ
<laughs> ว่าไงครับโอ้โหดูดู มาให้เชลฟี่ทุกคนดูสิหิวเหรอหิวเปล่า หิวไหม หิวไหมครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
<laughs> แพมมี่ลองจับหัวเขาสิแพมมี่
อะไร กัดหรือเปล่า
ไม่กัด แพมมี่ลองจับหัวเขาสิโอ้ย ส่วนด้านนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะองค์ใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ยใครจะมาขอพรท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในวัดทวี การะอนันต์นะหรือวัดสีชมพู จะให้อาหารปลาก็มาซื้อตรงนี้นะมีขนมปัง แล้วก็มีขนมที่ให้ปลาด้วยนี่แพมมี่มาสิ เดี๋ยวเราจะไปดูแพมมี่ให้อาหารปลากันนะ นี่ที่นี่ถ้าใครจะขึ้นไปต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่แพมมี่ให้อาหารปลาแล้วทุกคนมาดูนะว่ามีปลาอะไรบ้าง อุ้ยนี่ปลาตัวใหญ่งั้นเลยเนี่ย โอ้ปลาบึกปลาบึกปลาบึกสีขาวด้วยเห็นไหมนี่ มาแล้วมาแล้ว ให้แพมมี่หยิบให้อ่ะแพมมี่ อ่ะเฮ้ยแพมมี่ให้แล้วแพมมี่ให้อาหารปลาแล้ว
เก่งจังเลยลูก
โอ้ยปลาอย่านู่นเลยแพมมี่
ให้ไปไกลเลย
ไหนไหนโยนใหม่สิแพมมี่โยนอาหารปลาไปไกลมากเลยนะ
โยนนี่นะ
เอาสิลูก ฮึบวิวโอ้โหไปยันนู่นเลย มันมีลมช่วยนะมันก็เลยไปไกลวิวนู่นไปนู่นเลย ส่วนตรงโน้นเขาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะแต่ตอนนี้เขาปิดแล้วป้าขายหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ให้อาหารปลานะที่เป็นบ่อเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆสระที่เขามาให้อาหารปลาตรงนี้ก็มีน้ำพุด้วยนี่
เต่ามาเต่ามาคนนี้
ฝั่งที่แพมมี่ให้อาหารปลาอยู่เนี่ยก็มีน้ำพุด้วย นี่ไงแพมมี่ให้อาหารปลาอยู่ อุ้ย ทุกคนดูท่านั่งเขาให้อาหารปลาของแพมมี่ เฮ้ย ยืนแล้วยืนแล้ว อึ๊บนี่อ่ะให้แล้วนี่ปลามาเยอะแยะเลยแพมมี่ นี่ปลามาเต็มเลย เร็วเร็วเร็ว นี่มันมารอแล้วเนี่ยมันรอแพมมี่แล้วเนี่ย อ่ะรีบให้เร็วรีบให้เร็วมันมารอแล้วเนี่ยแพมมี่ เฮ้ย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 แพมมี่เขาทำอะไรทุกคน
นี่หัวชนจนได้
นั่นหัวชนเลยเมื่อกี้ อ่าให้อาหารเขาจะให้อาหารเองนะแพมมี่อ่ะ
กระเด้งเลย หัวกระเด้งเลย
เขาไม่อยากให้จับ อ่ะสิโยนสิโยนสิอึ๊บ จ้าจ้าจ้าโยนสิโยนสิ นี่ปลามารอเต็มเลยเนี่ยอือเออ ใจเย็นหน่อยนะพี่ปลาแพมมี่โยนทีละอันเองกลัวหมด นี่นี่ปลามันลอยเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยปลาดุกลอยหัวเต็มเลย นี่มีมีปลาช่อนด้วยนู่น แพมมี่ ชอบให้อาหารปลาไหมคะ <laughs> พยักหัวชอบชอบชอบอ่ะสิโยนสิโยนสิ เนี่ยดูสิ เขาลอยหัวเต็มเลยเนี่ยปลาเนี่ย มารอกินอาหารเนี่ยลอยหัวเต็มเลย นี่มาทางนี้นี่แพมมี่ก็ให้อาหารอยู่ทางนี้ <laughs> แพมมี่เดิมนี่แหละ เออ โยนโยนโยน
ไม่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 
นี่มีปลาบึกสีขาวด้วยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ปลาบึกเผือกปลาบึกเผือก ตรงนี้ก็เป็นวิวอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าสีชมพูเพราะว่าเขาจะใช้สีชมพูทาวัดนั่นเองนะเนี่ยจะเห็นแต่เป็นสีชมพูส่วนมากเลย
ไม่ให้ข้างล่าง
<laughs> ดูซิแพมมี่เขาทำอะไรเมื่อกี้ไหนแพมมี่ทำอะไรเมื่อกี้ลูก ไหนทำอะไรไหนทำใหม่สิทำอะไรเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวางไว้เหรอ แล้วปลาจะกินยังไงอ่ะ
ช่วยข้าว
อ๋อเดี๋ยวลมมันพัดตก เฮ้ยลมมันไม่พัดอะโอ้โยนโยนโยน เอาแม่กุ้งช่วยหน่อย แพมมี่เร็วปลามาอีกแล้วปลามาอีกแล้วนี่ ปลามารออีกแล้วนู่นแม่กุ้งโยนไปนู่นแล้วแม่กุ้งโปรยตรงนี้หน่อยสิ ลองโปรยหน่อยแม่กุ้ง อ่าโปรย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  โอ้ปลาดุกเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวหมดนะแพมมี่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแม่กุ้งให้หมดเร็ว นี่ปลาดุกเผือกปลาดุกเผือกเห็นไหมทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย ส่วนคนนี้ก็ กำลังขมักเขม้นเลยนี่ให้อาหารปลาอย่างเดียว
ไป เดี๋ยวหาข้าวกินอีก
อ่ะแล้วแพมมี่ อ่านี่นะอาหารปลาใช่ไหมแพมมี่ ใช่อ่ะโยนโยนเออนู่นโยนไปนู่นแล้ว อ่ะรีบโยนรีบโยน ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วลูกรีบโยนแล้ว ปึ๊บปึ๊บอ่ะสองไม้สองมือเลยสองไม้สองมือเลยเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ อ่ะโยนโยนโยนอ่ะเดี๋ยวดูสิ มีตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเปล่า
แม่
ฮะ
น้ำน้ำ
น้ำพุ
น้ำพุอ๋อนี่แพมมี่บอกน้ำพุ
อืม
อะไรคะ
มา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 เยอะ
เฮ้ยเขาคุยกับปลาเหรอแพมมี่
อืมมาเยอะอีก
ฟังนะฟังนะแพมมี่คุยกับปลาเหรอ
อืม
อ้าวไม่คุยแล้ว
ไม่เอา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 มันแม่มันตกไปแล้วลูกมันตกไปแล้ว
เมื่อกี้ยังคุยกับปลาอยู่เลยหาอะไรอะแพมมี่
มันตกไปแล้วลูกนี่มันลงล่างไปแล้ว
โอ้ แม่กุ้งเขาจับโยนไปแล้ว ปลากินไปแล้ว <laughs> อุ้ยดีใจดีใจ
ตกนะระวังหก
เดี๋ยวดูนะครับทุกคนอันนี้คือวิธีการให้อาหารปลาแบบใหม่ของแพมมี่ <laughs> ดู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  <laughs> แล้วมันก็กิ้งตกลงมาตรงนี้ เฮ้ยจ้าบอ่ะเฮ้ยเฮ้ยจ้าบอ่ะเฮ้ยคิดได้ไงอ่ะ เก่งมากเลยลูกฮะ
ใช้ใช้มือ
ใส่มือ
อ๋อใส่มืออ่าเอาใหม่เอาใหม่ไหนทำใหม่สิทำใหม่สิ
ปลาปลาเกี้ยง
ปลาเกี้ยงปลากินหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อให้ปลากินเกลี้ยงเลยอ่าเอาไหนให้แบบไหนให้แบบไหน จ้าบมากเลยแบบเมื่อกี้ ดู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 เอาเยอะเอาเยอะเอาวิธีให้ปลาแบบใหม่เฮ้ยแล้วมันก็ตกลงมาตรงนี้ <laughs> เก่งจังเลยอ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนยังไม่ได้เต้นเลยวันนี้อ่ะตึงตึงตึงเจอะตึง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 เจอะตึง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 เจอะตึงตึง อ่ะหนึ่งบทเพลงเร็ว ตึงตึงตึงเจอะตึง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 เจอะตึงตึง ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะนี่ ทุกคน
ในเชียงใหม่
อาหาร เฮ้ยหมดแล้วจะเทจะเท
เนี่ยเทเทต้องให้แม่อุ้มต้องให้แม่อุ้ม
ต้องจับถุงไว้ด้วยนะลูก อย่าถุงโยนลงไปนะเด็กๆต้องเอาไปทิ้งถังขยะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทแล้วเทแล้วเทแล้ว
เก่งแล้วนะอืม อืมเก่งมากเลยลูกนี่นี่สองอัน
นี่ เทแล้ว
สองอันนี่
อ่าเหลืออีกสองอันเราก็จะได้กลับบ้านละ
อืมตบมือด้วยค่ะ
โอเค ตบมือตบมือตบมือชอบไหมชอบไหม
อืมอ่าบ๊ายบายก่อน แพมมี่ bye bye พ่อ
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน ฝากกดติดตามน้องแพมมี่ กดกระดิ่ง เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
bye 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 พ่อ มองพ่อด้วยดิมองพ่อด้วยเอ้ยเก่งมากเลยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย